คู่นี้เชื่อเหลือเกินครับว่าแฟนมวยขาประจำต้องรู้จักทั้งคู่เป็นอย่างดี เพราะว่าเป็นถึงระดับแชมเปี้ยนด้วยกันนะครับเดี๋ยวมาดูประวัติของนักชกมุมแดงก่อนครับ พนมรุ้งเล็กเกียรติหมู่9ครับชื่อจริงว่าบุญสมเอี่ยมสิรินะครับ33 ปีแต่ว่าเป็น33 ปีที่ยังแจ๋วนะครับจากบุรีรัมย์เกียรติประวัตินี่มาเยอะแยะมากมายเหลือเกินครับ ถ้าเกียรติประวัติในแบบมวยสากลนี่ก็เคยขึ้นไปชิงแชมป์โลกในรุ่นแบนตัมเวทของสมาคมมวยโลกมาแล้วนะครับวันนั้นแพ้ให้กับโกกิคาเมดะมาแบบน่าชนะมากๆแต่ว่าไปชกที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ส่วนเกียรติประวัติในเชิงของมวยไทยครับก็เป็นนักมวยไทยยอดเยี่ยมปี 2548 นะครับในรุ่นฟลายเวทของสนามมวยลุมพินี มีคุณสุดใจปุ่มประโคนครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ผู้จัดการและมีดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์นะครับเป็นผู้ให้การสนับสนุนครับฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยเกียรติหมู่9นะครับมีสิงห์ดำเกียรติหมู่9นี่ก็เป็นนักชกในดวงใจ117 ครั้งชนะ86 แพ้ 29 เสมอ 2 ผลงานล่าสุดนี่ดับซ่านักมวยรุ่นน้องเอาชนะคะแนนโทมัสสอชัยเจริญไว้นะครับที่สนามมวยราชดำเนินครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับสี่จ่า TBM ยิมมีชื่อจริงว่านายสมศักดิ์ตะหวันนะครับ33 ปีจากจังหวัดสงขลา หัวหน้าค่ายผู้จัดการครับคุณกีรติเจริญลาภ แล้วก็มีคุณสามารถเอียดวาลีครับให้การสนับสนุน ก็มี อดีตยอดมวยครับคุณสกัดพรทวีเป็นผู้ฝึกสอนให้นะครับนักมวยในดวงใจก็ไม่ใช่ใครครับอดีตตำนานมวยครับพุทธล้อเหล็ก106 ครั้งครับชนะ80แพ้25แล้วก็เสมอ1ครั้งฟอร์มหลังๆนี่สด <laughs> สดเหลือหลายครับมีชนะคะแนนราชสีห์ IT 2000 ที่ราชดำเนิน ชนะคะแนนเทพนิมิตสิทธิ์มนชัยครับแล้วก็เอาชนะคะแนนขวานเพชรสสุวรรณภักดีที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตครับ
ครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับดูแล้วกระดูกมวยการผ่านมวยนี่ไม่หนีกันมากนะครับเรียกว่าเก๋าเจอเก๋าเลยครับแล้วก็ ดูแล้วนะครับในช่วงวัยรุ่นนี่ พิกัด 26 กิโลนี่เฉียวกันไปเฉียวกันมาหลายครั้งในช่วงนั้นนะครับเรียกว่าช่วงมันยอดไอแอดระดับประเทศด้วยกันครับแล้วก็จนกระทั่งทางมวยนะครับมาเจอกันอีกครั้งในวัย 30 กว่าทั้งคู่แต่ว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มการชกก็ถือว่ากำลัง สดกำลังฮอตขึ้นมานะครับสำหรับสี่จานะครับ
เฉียวกันไปเฉียวกันมาแต่ว่ายังไม่ชนกันไม่ต้องเรียกประกันนะครับ ได้เจอกันแน่นอนครับวันนี้ไหว้ครูอยู่ครับมุมแดงครับพนมรุ้งเล็กเกียรติหมู่9นี่ถือว่าเป็นพ่อลูกอ่อนนะครับ เอาละครับ กรรมการสุทันปลูเขตครับเรียกมา ทบทวนกติกาครับเหมาะสมเหลือเกินครับอายุเท่ากันนะครับ33 ปี มุมแดงนี่บุรีรัมย์ครับส่วนน้ำเงินสงขลา วันนี้วัดเลยครับว่าใครจะเป็นสุดยอดฝีมือในรุ่นนี้ครับใครจะเป็นจอมเก๋าตัวจริงครับพี่บอล ก็ถือว่ามีโปรโมชั่นดีๆมาฝากแฟนมวยตลอดเลยนะครับ Toyota K Motor แล้วก็พรุ่งนี้นะครับศึกเพชรยินดีครับ โดยหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์จัดนัดดีเลยครับในราคาแค่320 บาทเท่านั้นพรุ่งนี้นะครับพุธที่ 21 มิถุนายนครับก็ไปเจอกันที่เวทีราชดำเนินคู่เอกเขาวางฟ้าหลังฝนเจอกับ ET คู่รองนี่น้องยศเจอปาวลิตคู่ค้ำนี่เป็นการชิงแชมป์ราชดำเนินด้วยนะครับในรุ่นไลท์ฟลายเวทยกทองเจอกับแพรวพราวนะครับแล้วก็ยังมีสุดยอดมวยเด็กในยุคนี้อย่างไก่ป่าเจอกับก้าวหน้าด้วยครับพี่อลี
ครับเรียกว่าได้เสียทุกคู่เลยนะครับมวยพรุ่งนี้นะครับประกบกันไว้นี่เรียกว่าเร้าใจนะครับตั้งแต่คู่แรกจนถึงคู่เอกเลยนะครับแต่ตอนนี้มาดูกันบนเวทีก่อนครับทางด้านของ Panumrunglek เดินขยับเข้าหานะครับมวยฝีมือนะครับแต่วันนี้มาเปิดเกมเลยครับเรียกว่าเก๋าด้วยกันไม่กลัวอยู่แล้วนะครับขยับเข้าไปหามีเขี่ยล่างมีต่อยหมัดรบกวนเอาไว้ตลอดครับ
เรียกว่าช่วงหลังๆนี่ชื่อของสี่จ่าโอ้โหตอนนี้ แกตั้งเป้าบอกผ่าน Panumrunglek ยังเหลือคู่ต่อกรที่เหมาะสมมานะศักดิ์ปิ่นสินชัยอีกคนหนึ่งครับโอ้ประเภทอาจารย์มวย ชุดนี้ ถือว่าเบอร์ต้นๆของวงการมวยเลยครับพี่อาลี
ครับเรียกว่ายังหากินได้อีกนานนะครับดูจากสภาพร่างกายของทั้งคู่นะครับแม้ว่าอายุนี่จะปาเข้าไปถึง33ปีแต่ฟอร์มหลังๆนี่ทั้งคู่นี่5ยกไม่มีหมดนะครับโดยเฉพาะสี่จ่านี่แรงเหลือเกินครับช่วงหลังเบียดกับเทพนิมิตมวยพันดุได้อย่างตลอดทั้ง5ยกครับ
มานี่แหละครับนักมวยที่ดูแลเนื้อดูแลตัวดีแล้วก็ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าครับชกได้อีกนานเลยครับทั้งคู่พักก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อยก2ครับ
ชมกันต่อครับศึกยอดมวยไทยไฮลักซ์รีโวสัญจรที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับนี่แหละครับบรรดาแฟนๆครับพี่ๆแฟนหมัดมวยคอมวยครับ แน่นขนาดเลยทีเดียวอันนี้เราอยู่บริเวณตรงข้ามอุทยานสวรรค์นะครับจังหวัดนครสวรรค์ นี่เดินทางมาถึงคู่นำรายการประจำสัปดาห์นี้โอ้โหมาตื่นเต้นหวาดเสียวครับ
ครับเรียกว่าไม่ใช่งานง่ายของพนมรุ้งเล็กแล้วนะครับก่อนชกนี่แฟนมวยมองกันว่าถึงยังไงชื่อชั้นตอนนี้ก็ยังเหนือกว่าแต่ตอนนี้นี่ถึงยกที่2แล้วนะครับสี่จ่าก็ยังไม่เป็นรองนะครับแล้วก็ออกอาวุธได้น่ากลัวนะครับมีทั้งแข้งทั้งศอกนะครับเอาละครับสนุกแน่ครับติดตามดูดีๆครับคู่นี้
ไม่มีใครกลัวใครแน่นอนครับเพราะว่ารุ่นราวคราวเดียวชกมาพร้อมๆกันล่ะครับแหมถ้ามีคำถามว่าใครชกก่อนนี่เชื่อเหลือเกินครับว่าแฟนมวยร้อยละร้อยเนี่ยไม่รู้แน่นอนครับว่าใครจะเริ่มชกมวยก่อน เอาโอ้โหแข้งซ้ายยกบังได้ขนาดยกบังนี่แม่ยังมีกระเด็นเลยครับ
ครับแต่ว่าโอ้โหแข้งซ้ายแข้งนี้นะครับสวยงามสำหรับทางด้านของพนมรุ้งเล็กแต่สีจ่านี่ดูไม่ตกใจนะครับโอ้โหแล้วก็คืนด้วยแข้งขวาลูกนี้นี่สวยงามครับ เอาละครับตอนนี้เรียกว่าทั้งคู่นี่ชิงไหวชิงพริบแลกแข้งกันสนุกแล้วครับ
ก็ขอแจ้งโปรโมชั่นพิเศษนะครับของ Hilux Revo ประจำเดือนมิถุนายนครับกับดาวต่ำเพียง 27,600 บาท หรือท่านจะเลือกรับผ่อนสบายๆนะครับเริ่มต้นที่ 3,999 บาท และที่สำคัญพร้อมกับประกันภัยชั้น 1 ฟรีครับกับ Exclusive Toyota Care ก็ใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนเรียนเชิญครับที่ Toyota ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษของ Toyota K Motor รับประกันเครื่องยนต์ถึง 8 ปีเต็ม 21 โชว์รูม 19 ศูนย์บริการครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับ
ก็มอบความสุขให้กับแฟนมวยตลอดเลยนะครับสำหรับศึกยอดมวยไทยรักรีโวของเราครับอังคารหน้านี่ก็ไปเจอกันที่
ครับ
จันทบุรีครับเวทีมวยชั่วคราวหน้าลานองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนะครับเวลาเดียวกันนี้เลยครับแต่ถ้าใครอยู่ไกลก็เปิดช่องนาว 26 ได้ครับถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มจนถึง 4 ทุ่ม บนเวทีครับยังชิงไหวชิงพริบกันอยู่ครับพี่อาลี
ครับเรียกว่าชกกันใกล้ๆเลยนะครับไม่มีหนีครับคู่นี้นี่คุณเตะมาผมเตะไปนะครับเดี๋ยวมาพบกันในยกที่3ครับ
กันต่อครับ
ครับยกนี้นะครับทางด้านของพนมรุ้งเล็กก็ยังเบียดเข้าหาเหมือนเดิมนะครับขยับหลอกล่อนะครับแล้วก็แข้งซ้ายครับเรียกว่าอาชีพเลยโอ้โหแต่สี่จ่านี่ไม่ตกใจนะครับโต้คืนด้วยแข้งซ้ายเหมือนกันครับเอาเลยครับลูกนี้ทันกันครับต่างคนต่างล้มครับ เอาละครับเกมการยกสูสีคู่ขี้ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้เบียดกันมากครับอยู่ที่ว่าจังหวะใครจะออกได้ดีกว่ากันแม่นกว่ากันแล้วครับ
ทุกทีเราจะเห็นพนมรุ้งเล็กนี่ชกในเกมตั้งรับเพราะว่าเป็นมวยจังหวะ2แต่ว่าวันนี้เนี่ยเจอกับจอมเก๋าหลักเหลี่ยมฝีมือพอๆกันต้องเดินเข้าหาเลยครับแม่สี่จ่าดูครับเก็บอาวุธแล้วคอยโต้โอ้ชกนิ่งเหลือเกินมีดักบวกศอกด้วยครับอ้าวพนมรุ้งเล็กครับต้องเดินให้เร็วเลยครับถ้าอยู่ห่างอยู่ช้าแล้วก็คิดเยอะไม่ได้นะครับอาจจะล่อเป้าได้ครับพี่อลี
ครับเรียกว่าเป็นงานยากนะครับไม่ใช่งานง่ายแล้ววันนี้มาดีเหลือเกินสี่จ่าแก้เกมมาดีนะครับแล้วก็ก่อนที่พนมรุ้งเล็กจะเบียดเข้าไปนี่มีดักแทงก่อนนะครับแล้วก็มีศอกสกัดเอาไว้ด้วย เอาละครับเกมการยกตอนนี้ดูเลยครับชิงกันทีต่อทีนะครับซ้ายกับขวาครับ
อยากจะให้นักมวยรุ่นใหม่ๆนะครับรุ่นหลานนี่ดูไว้เป็นแบบอย่างเลยครับ มวยฝีมือมวยจังหวะ2ประเภทคลาสสิกต้องออกกันแบบนี้ครับขยับหลอกล่อครับสี่จ่า แม่พนมรุ้งเล็กนี่ก็ไม่กล้าเข้าผีผาเหมือนกันครับเพราะว่าเจอลูกเตือนไปหลายครั้งแล้วครับ
ครับเรียกว่ายืนกันใกล้ๆเลยนะครับชิงออกกันขวาของสี่จ่ากับซ้ายของพนมรุ้งเล็กครับแต่ตอนนี้พนมรุ้งเล็กนี่ดูแล้วโดนเข้าไปหลายแข้งชักโมโหครับก็เบียดเข้าหาบ้างโอ้โหนิ่งเหลือเกินครับลูกนี้นี่ทั้งซ้ายทั้งขวาครับสองกาดออกได้สวยงามเหลือเกินสำหรับสี่จ่า
มองไม่ออกบอกไม่ถูกเลยครับว่าสุดท้ายแล้วใครจะได้รับการชูมือโอ้โหดักแทง มีหมัดด้วยนะครับแม่ต้องมีหลากหลายแล้วครับพนมรุ้งเล็กถ้าจะไปเล่นชั้นเล่นเชิงเล่นฝีมืออย่างเดียวนี่ดูท่ากินสี่จ่ายากครับ
ครับเรียกว่าสี่จ่านี่ก็ถือว่าสุดยอดฝีมือเหมือนกันในช่วงเด็กๆนะครับแล้วก็ถึงแม้จะหายไปนานจะกลับมาในภาคนี้นี่ดูแล้วสภาพร่างกายการออกอาวุธนี่สวยงามคมทุกลูกนะครับเอาละครับเดี๋ยวมาพบกันในยกที่4
ทุ่มนะครับ แล้วต้องขอบคุณโตโยต้าไฮลักซ์รีโวโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดโตโยต้าเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์อ้าวตอนนี้ยก 4 ดุเดือดแล้ว
เอาละครับแลกกันไม่มีใครยอมใครแล้วครับดูว่าพนมรุ้งเล็กนี่ไม่ยอมอยู่ห่างนะครับตอนนี้นี่ออกมาเดินเร็วขึ้นทั้งแข้งทั้งหมัดครับโอ้โหแต่ว่าสี่จ่าก็ดูไม่ตกใจนะครับโต้คืนทุกดอกโดยเฉพาะลูกเข่าเนี่ยเอาเลยครับตอนนี้สู้กันที่วงในโอ้โหนี่แหละครับสมศักดิ์ศรีจริงๆครับมวยคู่เอกวันนี้นะครับศึก ยอดมวยไทยไฮลักซ์รีโว่สัญจรครับ
เป็นมวยฝีมือที่ชกกันไม่น่าเบื่อชกกันสนุกโอ้ยดักแทงวันนี้ลูกดักแทงของสี่จ่านี่ทำได้ชัดเจน บีบเกมให้พนมเล็กนี่ต้องเดินเดินให้เร็วกว่าเดิมเดินช้าไม่ได้เลยครับ
โอ้โห ดูแล้วครับตอนนี้พนมรุ้งเล็กช้าไม่ได้นะครับต้องเร่งเกมเลยนะครับพยายามเบียดปล้ำในตีเข่าสู้ครับแต่ว่าตีจ่าครับดูครับไม่มีตกใจครับคอยบังแล้วโต้คืนแต่ละดอกนี่สวยงามทุกดอกครับเอาละครับตอนนี้เกมกันยกแรกกันอย่างใครดีใครอยู่ใครยุบนิดเดียวนี่ถึงแพ้เลยนะครับคู่นี้
ใครไม่ได้ดูศึกยอดมวยไทยไฮลักซ์รีโว่นี่เสียดายเหลือเกินครับมันทุกคู่ตั้งแต่คู่แรกจนถึงคู่นี้คู่เอกครับพนมเล็กล็อกแล้วครับล็อกแล้วเสียบซ้ายมีโต้ตลอดเลยครับสี่จ่าเอาละครับวงใน ยังตีกันไม่ค่อยชัดเจนกรรมการแยกก่อนครับ
ครับเอาละครับตอนนี้ทางด้านของสี่จ่าไม่ถอยเดินบ้างเลยครับชิงเข้าหาครับเบียดเข้าไปพนมรุ้งเล็กจังหวะฝีมือนะครับพยายามสาดแข้งซ้ายสกัดเอาไว้ โอ้โห ชุดนี้ทำได้ดีครับสำหรับทางด้านของพนมรุ้งเล็กออกได้เนียนนะครับซ้าย
โอ้ ผัดกันลุกผัดกันรับเลยครับตอนนี้พนมเล็กมาใช้จังหวะสองบ้าง ให้สี่จ่าที่เดินเข้าหาครับ แม่ล็อกไว้ก่อนล็อกนี่ไม่ได้ตีนะครับเป็นการป้องกันตัว
ถ้าโชว์ฟอร์มสวยๆนี่คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์แม่เดี๋ยวมีอัดฉีดแน่ครับโอ้โหพนมรุ้งเล็กนี่ตอนชกมวยสากลคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นี่อัดฉีดทองคำ10 บาททุกไฟต์อ้าวตอนนี้มวยไทยมาโชว์ฟอร์มสวยเดี๋ยวมีอัดฉีดจากคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์โอ้ตอนนี้กรรมการแยกอ่อนครับ
เอาละครับสถานการณ์ตอนนี้ทางด้านของพนมรุ้งเล็กดูว่าจะชกด้วยความมั่นใจนะครับสี่จ่าโดนเข้าไปนี่ทำท่าจะยุบจะแผ่วให้เห็นแล้วนะครับตอนนี้ต้องพยายามเร่งเดินเบียดเข้าหาบ้างครับ
โอ้โหสนุกพลิกไปพลิกมาครับมองไม่ออกจริงๆครับว่าสุดท้ายแล้วนี่ใครจะได้รับการชูมือครับ ขยับเดินครับ มาหมดยก4เร้าใจจริงๆครับเดี๋ยวกลับมาลุ้นกัน3นาทีสุดท้ายครับ
กลับมาชมกันต่อครับยอดมวยไทยไฮลักซ์รีโวสัญจรคู่เอกมาที่จังหวัดนครสวรรค์มายกสุดท้ายแล้วครับยกสุดท้าย โอ้โหเอาตอนนี้มาแฟนๆรอเชียร์สี่จ่าอยู่ครับ
ครับเลยว่าไม่ยอมง่ายๆนะครับยกสุดท้ายนี่ออกมาเสี่ยงต่อยหมัดฟันศอกเอาแล้วครับเอาแล้วครับยุ่งครับตอนนี้พนมรุ้งเล็กโดนเข้าไปครับทำท่าไม่ดีครับแต่ก็พยายามสกัดซ้ายนะครับแข้งซ้ายนี่ออกไว้ก่อนแล้วก็ปล้ำในครับคุมเกมเอาไว้ครับ
โอ้ดูเดือดจริงๆครับคู่นี้ สมราคากับคู่เอกศึกยอดมวยไทยไฮลักซ์รีโว่ครับวันนี้ถูกใจแฟนมวยจังหวัดนครสวรรค์เหลือเกินครับมันทุกคู่แล้วก็อังคารหน้านี่เชื่อครับว่าจะต้องไปถูกใจที่จันทบุรีด้วยครับ ยังไล่อยู่ครับทางด้านสี่จ่า โอ้ต้นยกนี่ต่อยหมัดฟันศอกได้น่ากลัวเลยครับพี่ลี
ครับเรียกว่าเวลายังเหลือนะครับไม่ท้อนะครับมวยระดับเดียวกันต้องพยายามเบียดเข้าหานะครับกระดูกมวยการผ่านมวยนี่ก็ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันคู่นี้แพ้ชนะก็อย่างที่บอกครับอยู่ที่การยืนระยะของทั้งคู่แล้วครับ
โอ้ต้องชื่นชมนะครับค่ายมาตรฐานด้วยกันทั้งคู่แล้วครับฝ่ายแดงเกียรติหมู่9ไม่ต้องห่วงครับค่ายนี้ มายืนระยะมานานส่วนปัจจุบันก็ TBM ยิมครับมาค่ายนี้มาแฟนๆบอกว่าโอ้โหค่ายน้องใหม่แต่ว่าความมาตรฐานนี่ไม่ต้องห่วงครับมีคุณกีรติเจริญลาภถือว่าลูกไม้ใต้ต้นเลยครับลูกชายของประกอบครับคุณประกอบเจริญลาภอดีตโปรโมเตอร์ผู้ยิ่งใหญ่ของเวทีมวยราชดำเนินครับตอนนี้ก็คนรุ่นใหม่คุณกีรติเจริญลาภนะครับ TBM ยิมแฟนๆจำชื่อไว้ให้ดีๆเลย แต่ว่าตอนนี้ มายังมีฮึดอีกก๊อกหนึ่งไหมครับสี่จ่า
ครับเรียกว่าถึงปลายยกสุดท้ายนี่ทางด้านของพนมรุ้งเล็กดูคุมเกมออกความเก๋านะครับจังหวะฝีมือเลยดักเตะดักถีบครับเอาละครับทางด้านของสี่จ่ายอมไม่ยอมครับไม่ยอมง่ายๆครับก็พยายามขยับเข้าหานะครับแต่ว่าระฆังหมดยกสุดท้ายดังขึ้นก่อนแล้วครับ
กรรมการชูมือให้ฝ่ายแดงพนมรุ้งเล็กเกียรติหมู่9เอาชนะคะแนน4จ่า TBM ยิมแบบสนุกเลยครับ ถือว่าเป็นการต่อสู้ในคู่เอกที่สมศักดิ์ศรีครับพนมรุ้งเล็กเกียรติหมู่9ฝ่ายแดงนะครับชนะคะแนน4จ่า TBM ยิมไปแบบสนุกเลยทีเดียวแต่ตอนนี้เราพักชมสิ่งนี้น่าสนใจสักครู่ครับเดี๋ยวจะมีคู่ต่อไปครับ3ยกรู้ผลโรมันกอปฏิภาณกับ 3A